Happy birthday นะ
ผมพูดเซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ อ๋อมีไอ้มา
ของ ฉัน
ได้มีเส้นเดียวตอนนี้
จับเก่งไม่จับสดจับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่นี่ไง นี่ไง ถ้าถ้าเกิดมันโดดมาแบบนี้ก็ดึงออก
อยากลอง
ได้ปะล่ะ
โอ้โอ้เออาจจะตบเออาจจะตบเขาตบแล้วก็จูบสิคะ
ตบผมจูบนะครับ
อะไรนะ
ถ้าตบผมจูบนะครับ
เออ จูบเลย เออ
แค้นเราแค้น
ยูโรยศวรรษกับมุกดารักใครมากกว่ากันคะ
โอ้โห ยังต้องถามอีกแล้วครับ ทุกคนระหว่างยูโรกับมุกดารักใครมากกว่ากัน โอ้โห อันนี้ผมว่ามันมันน่าจะตอบได้ง่ายมากๆ ง่ายมากจริงๆ
ก็คือยูก็คือยูโร
มั่นใจเอาอะไรมามั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเพื่อน
บอกว่ามุกดาสิ เอาพูดไม่ได้ ถ้าพูดปุ๊บเดี๋ยวเป็นแฮชแท็กอีกอ่ะเอาคอมเมนต์ด้วย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะ love love ครับ